สวัสดีนะครับ วันนี้ ผมจะมารีวิวการเลี่ยมพระสมเด็จให้ดูนะเป็นเนื้อพระผงนะครับ สององค์ แล้วก็คนละขนาดนะครับ คนละขนาดครับอันนี้จะเล็กหน่อย อันนี้จะใหญ่หน่อยนะครับ แต่ความหนาก็พอๆกันใกล้เคียงกันนะครับ องค์ใหม่ๆนี่จะหนานิดนึงนะครับ แต่เราก็จะใช้ แผ่นขนาด3 มิลนะครับ ทั้งสององค์เลยนะครับทำแกนกลางนะครับ เดี๋ยวเรา ไปวาดแกนกลางกันเลยนะครับ เดี๋ยวเอาแผ่น นี่นะครับ แผ่นมาแล้วนะฮะ นี่แผ่น3 มิลนะครับ แล้วเราจะมา วางไว้ นะฮะ แล้วก็จะ อยู่ประมาณนี้นะห่าง ประมาณนี้นะครับ พอ ไม่ต้องมากนะครับ เราก็ใช้ ดินสอวาดครับ ทั้งสององค์เลยนะครับ แล้วก็เอาปากกามาขีดตามรอยเดิมนะ ให้มันตรงๆ เราก็จะได้ รูปร่างประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรามา ขีด เดี๋ยวเราจะตัดนะครับ เราก็จะตัดประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้ออกนะครับ เมื่อกี้องค์ ใหญ่แล้วนะ เดี๋ยวเรามาต่อองค์เล็ก เอาต่อนี้เลยดีกว่านะ ต่อองค์เล็กนะ ไป วาดเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะใช้ยางลบหรือใช้ เทปกาวนะครับ แปะให้ดึงลอกไอ้ รอยดินสอออกนะครับ นะฮะเพื่อไม่ให้ดินสอเนี่ยติด เนื้อพระนะครับ ลูกค้าบางคนก็ซีเรียสนะครับเจ้าของพระ แต่เราจะ ทำให้สะอาดที่สุดนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ทำไมต้องเผื่อนะเราจะเผื่อขึ้นมานะฮะเราจะตัดห่วงนะฮะทำห่วง โอเคประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปตัด พร้อมกันนะครับตรงนี้ สำหรับ ไอ้บล็อกนะครับสำหรับทำการทำบล็อก นะฮะ การทำบล็อก ก็อยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็น แผ่น อะคริลิกนะครับเราก็จะเอา ไอ้ พระมาวาดนะครับ ให้พอดีกับ องค์พระเลยนะครับเพราะว่า เราจะ ใช้เป็น บล็อกตัวผู้นะครับมา แล้วเราก็จะตัดออกมานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นะครับตอนนี้ในเมื่อเรา ไปได้ บล็อกตัวผู้มาแล้วนะครับ ขนาดจะพอดีกับ องค์พระนะครับ จะเป็น2 มิลหรือ3 มิลก็ได้นะครับ อันนี้ ผมจะสาธิตให้ดูนะครับอันนี้เป็น3 มิลนะครับ เป็นฝาหน้าฝาหลังนะครับ เราจะปั๊มฝานะครับ ความหนาก็อยู่นะประมาณนี้นะนี่3 มิลนะครับ อันนี้ก็2 มิลนะครับขนาด ลดหลั่นกันมานิดนึงนะครับละองค์นะ เดี๋ยวเราก็ได้แกนกลางมาแล้วเราตัดแกนกลางมานะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ แล้วก็เจาะรู เดี๋ยวเราใช้เลื่อยฉลุ ตัดตรงกลางนี้ออกนะครับ แล้วก็แต่งสบาย ให้ดีนะครับเดี๋ยวเรา จะข้ามขั้นตอนตัดตรงนี้ออกแล้วก็ เอาที่ตอนที่มันเสร็จแล้วนะครับมาให้ดูนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปทำต่อ แล้วก็ ไอ้ บล็อกตัวผู้นะครับเดี๋ยวเรา จะทำบล็อกตัวเมียต่อนะครับใช้ ปากกาก็ได้ครับ ปากกา เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวผมสาธิตปากกาผมนะครับ จะเป็น แบบนี้ครับ 0.5 ผมเล็กๆนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเล็กๆนะนี่ไอ ไม้ที่ปั่น ไอเขาเรียกอะไรคัตตอนบัตนะครับ เป็นพลาสติกคัตตอนบัตเราตัด เอา ตรง ไอเป็นพลาสติกนั่นแหละ มาสวมนะครับให้ ปากกาโผล่นิดนึงนะครับเนี่ยแล้วเราก็ ใช้มาวาดตรงนี้ครับให้ มันจะพอดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาวาด บล็อกตัวเมียนี่พอดีเลยนะครับบล็อกตัวเมีย วาดออกมานะ ก็จะได้ รูปร่างประมาณนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ตรงเส้นนะจะใหญ่กว่า จะความกว้างของเส้น จะกว้างกว่าบล็อกตัวเมียไอ้บล็อกตัวผู้นี้นะครับบล็อกตัวนี้คือบล็อกตัวเมียเดี๋ยวเราจะ เลื่อยนะฮะเดี๋ยวเรา เจาะรูนะครับเจาะรูแล้วก็เลื่อยฉลุตัดไอ้ข้างในนี้ออกนะครับอันนี้เราไม่เอานะครับ แล้วก็จะทำบล็อกนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปตัดเหมือนกันครับอีกองค์ก็เหมือนกันนะครับเป็นพระรูปทรงเดียวกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาตัดบล็อกพร้อมกันนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับโอเคนะครับ